นานาครับ ปลาไหลไงครับบ่รู้ว่าสิยิงถือวะเนาะ โอ้ตัวบักไงเลยวะ เดี๋ยวลงไปแล้วลงไปแล้ว ถือวะโอ้ยบ่ถือครับ ป๊าด ปลาไหลตัวบักไงนึง ยิงบ่ถือ โอ้ย ได้ได้ โอ้ยพลาดเลยวะ สวัสดีครับสวัสดีนานานะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม ที่เข้ามารับชมช่องของโจอีสานบ้านนาเนาะ วันนี้15ออกหมายยามคืนครับ น้ำขึ้นบักหลายเลยครับ บ้านนี้ <coughs> ฝนตก2 มื้อ 3 มื้อติดต่อกันน้ำขึ้นหลายครับ สิพามาหายิงปลายามคืนครับนานาเนาะครับ ไม้เก่าไม้เดิมนะครับผม มาลุ้นมาติดตามกันครับเนาะ ว่าสิได้ปลาบ่เนาะมื้อนี้เมื่อกี้ยิงปลาไหลไงพลาดแล้วนานาเอ้ย อู้ปลาไหลตัวบักไงหนึ่งเลย น้ำมันลึกครับ ปลาคอปลาคอ ไปซ้ำได้ ปลาคอขึ้นมาเสยเมื่อกี้ โอ้ย ไปซ้ำเหรอ อุ้ยข้าตะเว่าวันหันมากปลาไปแล้วครับ จะรุ่นกันไหมครับผม เดี๋ยวยางเลาะแถวๆนี้ครับ พ่อป่ามัน ที่แรกผมมาสิย่างข้ามไปฟัง ฝุ่นมันไปบ่ได้ครับน้ำลงมาหลายผลเนาะ ป่าไปแล้ว พ่อขึ้นมาวะ ป่าคือแขะครับ พ่ออยู่ไหนเมื่อกี้ลงไปซ้ำครับ น้ำขึ้นจังสี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยเหรอบ้าน ขันยำหุ่น ไปยังวะ ขันยำหมูเว้นนี่ กระโดครับบานนี่ เนาะ กระโดมันสิขึ้นมาแถวแถวปลาเนี่ยเหรอบานพี่น้องเลย มุดหญ้ามันไม่เห็นแล้วบาน นะ มุดลงในหญ้าเบิดเลยวะ น้ำขึ้นหลายคักครับ ปลามีอยู่ครับนานาครับ ว่ามันจังไดดอกคือจังมันแคะนี่แหละ เห็นไฟปุ๊บแลนปั๊บเลยเนาะ โอ้นั่นเห็นบ่ แลนลงเบิดเลยว่ะ <coughs> ปลาคอครับเมื่อกี้นี้แลนลง น้ำขึ้นแล้ว มีอยู่ครับเนี่ย ตรงเนี่ยนะอยู่ตรงนั้นแหละเมื่อกี้เจออยู่ โอ้เพิ่งมาครับ <laughs> นี่หอยน่ะเยอะอยู่นี่ มันไอพอเจอปุ๊บมันวิ่งเลยอะ ปลาช่อนอะ <laughs> ครับผม ปลากะฝนบ่ตกกะเป็นแค่ๆในจักหน่อยเนาะครับ โอ้เจ้าใส่ด่างเลยวะ เจ้าใส่คายไว้เนาะ ไปดีกว่าครับถอย เจ้าใส่คายรัดไว้เนาะ ไปมองว่ามีคายครับพี่น้อง พวกปลาบ่ขึ้นมาดอก ปลาสวบอยู่ทั้งใต้ครับ เข้าปลาสำนักงาน โอ้ย ปลาคอครับ บ่ถือ ดอกบ่ผ่าน ต้องเปลี่ยนแล้วนะน่ะ ต้องไปเกี่ยหัวใหม่ครับ ตู้เลยวะ ดอก ก็บ่รู้ว่าสิไล่จักแต้มครับ น้ำขึ้นหลายแห้งมือ ปากกาครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่ครับผม โดน แล้วนอนเลยตัวงามอยู่ครับ <coughs> โอ้ปากกาแม่พี่น้องมาเบิ่งตัวปากกาดูพุ่นนะ ปาดวานปานนี้ ตัวใหญ่ดีว่ะ เอามาแล้วครับปลาหมาน เบิ่งเลยเบิ่งตัววานปลานิลครับ ใส่ใหญ่เลยครับ ไปดูน้ำกันต่อครับผม น้ำขึ้นหลายครับ อู้น้ำไว้ขึ้นไว้ให้ หาหมองยิ่งยากได้ครับป่าน เนาะ หาหมองยิ่งย่ำขึ้นยากครับเพราะว่า หมองนี่กับ ปลาเขาเขาเจ้าเนาะ จะโดบานนี้พี่น้องเอ้ย ยิ่งเป็นยิ่งละบาน น้ำขึ้นเลยสิครับผม ลองในปลาหญ้าน้ำตื้นๆมา ตัวหนึ่งครับ แต่ก็บ่ใหญ่ปานใด ถือบนหลัง โดนครับ จับอย่างเดียว ปากกาเนี่ย <coughs> นี่ครับผม ใส่งามครับ โดนบ่ โดนครับ <laughs> วานบ่ถืก นี่ ลอยมาหาอีก โดนเลยครับผม เข้าหัวเลยครับ จุดนอกครับผม นี่ครับ ปลาค่อ ลูกดอกผมเขี่ยหัวเบี้ยวข้างหนึ่งมันก็เลยแฉลบครับ พอกระแทกน้ำแล้วมันเปลี่ยนดอกใหม่นะครับ เมื่อกี้ยิงปลาอยู่ไกลสองตัวยิงบ่ถืก ลูกดอกผมเขี่ยทางใต้มันขึ้นหลายโพด บัดนี้มันกระแทกน้ำมันก็เลยแฉลบออกข้าง ไปติดตามกันต่อครับผม อีกตัวหนึ่งครับ อยู่ข้างหน้า ปลาค่อครับ น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง ชะโดนี่ล่องดีขนาดเลย ยามมื้อเว็นเลยครับ มื้อใดว่างๆ เดี๋ยวพามาเลาะยิงครับ ปลาค่อครับผม ตื่นเรียนเลย หลายคืนมื้อนี้เนาะ กะน้ำมันขึ้นหลายโพดครับเนาะ น้ำมันมาไวครับเนาะ นี่ครับผม กะได้อยู่เป็นกี่แต้มเนาะ นี่ครับ ปลากา ตัวบักใหญ่ๆ เลยครับ ปลากาเนาะ ครับ นี่ครับ ได้ปลาส่ำนี้แหละครับมื้อนี้เนาะ กะจั่งใดก็ขอฝากผลงานเนาะครับ ช่องโจอีสานบ้านนาเนาะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้โจอีสานบ้านนาด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมเนาะ ก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ผลงานก็ได้ส่ำนี้แหละครับน้องนะ สวัสดีครับ